ผมอะอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้โกหกไม่ได้แต่งเรื่องนะแบบ ผมอยากจะมีแบบ interaction กับแบบผู้ติดตามผมมากกว่านี้ เพราะว่าแบบเหมือนช่วงที่ผ่านมาผมก็แบบยุ่งตลอดเวลาแบบยุ่งยุ่งยุ่งตลอดจนแบบ
อ่า
เหมือน participate กับแบบผมกับแบบผู้ติดตามกับ
อืม แม่แม่ เป็น
แม่แม่แบบมาหมีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบางทีก็ไม่มีผมแบบ
อ่า อุ๊ย
คือ เออพี่สาวก็ได้ เออ
แฟนได้ไหมล่ะ
หาได
แฟนได้ไหม้ล่ะเอ้ย
ตามสบายเลย ผมรู้สึกว่าแบบ เออผมมา enjoy กับการที่แบบได้กดดู story กดไลค์ทุกคนนะฮะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาแบบเออมันแบบมันก็น้อยลงจริงๆเพราะว่าแบบงานผมยุ่งมากอะไรอย่างงี้จริงๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีแบบ participate กับทุกคนได้มากกว่านี้
อ่า
อะไรอย่างงี้แบบอยากจะใกล้ชิดกับทุกคนเพราะว่า เอมโอมาเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนมา แบบมาติดตามผมแบบด้วยความชอบความรักผมก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ดีที่ได้อยู่รอบตัวแบบที่เขาให้เราแล้วก็เราให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
อืมพลังงานบวกมาให้เราเนาะใช่ มีแค่นี้เหรอ